โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นสองสี่นะครับ อันนี้ขากลับนะครับขาไปอุบลนะครับอันนั้นขากรุงเทพนะครับโอ้โห ติดยาวครับบอกเลยว่า เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเส้นนี้วันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ นี่วันศุกร์ที่สิบสองนะครับนี่ ติดยาวมากน่าจะกลับไปเลือกตั้งครับ เลือกตั้งวันเลยวันที่ สิบสามหรือสิบสี่ <laughs> จำไม่ได้นะครับ ผมก็น่าจะได้กลับเดี๋ยววิ่งตัวนี้เสร็จก็กลับครับ โหยไม่น่าเลยรู้งี้เลี่ยงไปทางนู้นดีกว่า ไม่คิดว่ามันจะติดขนาดนี้อ้าว โอ้ บักไฟ โอ้ยถ้ารู้ว่าติดอย่างนี้ไปทางเลี่ยงดีกว่าครับ ไม่คิดว่าจะติดไงเพิ่งวันศุกร์เอง นะครับ ติดยาวเลยครับ นางรองน่าจะติดเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าไฟแดงเยอะ <laughs> เอา เอาผมให้ไปก่อนเลยเอา แทรกมาอย่างนี้โอ้โห เอา หนอ มาแล้วก็รถติด โอ้ นี่ขนแผ่นปูน เฮ้ย ออกจากบ้านมา สิบโมงครับตอนนี้สิบสามแล้วไปปะยางด้วยปะยางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โห มาเจอรถติดอย่างนี้โอ้ ปวดหัวเลยครับ กว่าจะถึงหน้างานก็นู่นเลยครับ เกือบสิบสี่อ่ะเพราะว่าหน้างานผมไปอีกประมาณสิบกิโลครับ สิบสิบกิโลนะครับ เอ้ย โอ้ฝนก็จะตกครับไม่รู้จะทำงานได้หรือเปล่านะ แต่น่าจะทำได้อยู่นะครับน่าจะครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวจะต้องกลับไปเลือกตั้งนะครับ โอ้ เจอสายลั่น เบี่ยงเลย ยูเทิร์นมันช้าเบี่ยงเลย อ้าวทำไมข้างหน้าเขาไม่ไปอ่ะ ไฟเขียวแล้วนะ โอ้ เบรกไม่ทัน มา เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงหอนนะครับเราไปตีกลวยมาใหม่นะครับ ตีมาเมื่อวันก่อนนะครับเพราะว่า เอ่อ ถอดคอท่อไปทำนะครับกับช่างเจ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตั้งด่าน ตั้งด่านเราไปไม่ได้นะครับ อ๋อทำถนน โอ้เสียงหวานมากครับ แต่มันยกสุดไม่ได้นะครับมันต้องค่อยๆยก เสียงหวานจัด โชคดีนะมันยังไม่ติดเยอะ โอ้ย พอดีแหละถึงหน้างานก็ ไม่ถึงบ่ายสองหรอก อีกห้านาที เดี๋ยวสามชาให้ช่างเจหน่อยครับ <laughs> <laughs> ผ่านหน้าร้านที่ไรก็ต้องหวีบสามชาติตลอดครับ <laughs> เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราไป หน้างานนะครับโอ้โหอีกประมาณ ห้ากิโล โอ้ต้องเข้าตาช่างแล้วเนี่ย <laughs> รถเปล่าไม่ต้องเข้านะครับรถเปล่า โอ้ขากระจกสั่น ต้องตั้งขากระจกใหม่แล้ว โอ้ฝนตกท่านผู้ชม มันจะวิ่งได้ไหมเนี่ย ถ้าตกลินๆอย่างนี้น่าจะวิ่งได้นะครับแต่ถ้าตกหนักน่าจะวิ่งไม่ได้ เขาบอกว่าเลยแต่ช่างนะครับอ่าจันชูว่าเราเลยแต่ช่าง โอ้ย อ่า เลยแต่ช่าง โอ้ เข้าช่างอ่าเราไม่ต้องเข้านะครับเรารถเปล่าไม่ต้องเข้า ถ้ารถหนักต้องเข้า ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบต้องเข้าตลอดไหมนะครับน่าจะต้องเข้าตลอดแหละ บรรยากาศดีมากเลยขับรถบรรยากาศอย่างนี้เครื่องไม่ร้อนครับ อากาศเย็นนะครับ โอ้นี่ไงเข้าช่างแล้ว ซ้ายมือ นี่ <laughs> เข้าได้ช่องเดียว เดี๋ยวขากลับขากลับว่าจะแวะทำกันชนหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่านะครับต้องรอดู โอ้ฝนมาแล้วจะวิ่งได้ไหมเนี่ย มาสายด้วยโอ้ยถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะได้ น่าจะได้วิ่งดีๆวิ่งอย่างดีเลยแหละ เกือบถึงแล้วครับ อีก สองกิโล อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับโอ้โหฝนตกหนักแล้วอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ